สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเรากลุ่มที่ห้านะคะ วันนี้จะมานำเสนอการให้คำปรึกษาด้านสังคมนะคะ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชยุทธ ภูครองทองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอธิการพราชค่ะ
และนางสาวสุรางคณาสวัสดีค่ะ
การให้คำปรึกษาแบบกลุ่ม ปัญหาด้านสังคม ณ โรงเรียนโคกอิแตแล จะมีการจัดงานกีฬาสีประจำโรงเรียน ในช่วงปลายเดือนตุลานี้ ครูและนักเรียนต่างพากันเตรียมงานในการจัดงานกีฬาสี ก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังประชุมเรื่องการจัดงานกีฬาสี เรื่องวุ่นๆก็ได้เกิดขึ้น
แค่คิดว่าการจัดกีฬาสีในครั้งนี้แพทว่าจะจัดสแตนในรูปแบบนี้ มันดูเลิศหรูดีกว่านะ
ทุกคนคิดไหม
อ๋อแบบนี้
ไม่ไม่เราคิดแบบนี้นะมันเปลืองมากเลยเปลืองงบประมาณนี่เอาแบบของฟ้าดีกว่า
ไหนแบบไหน
นี่แบบนี้มันก็เรียบง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเปลืองงบด้วย
ไม่อ่ะฉันว่าไม่โอเคนะ
ก็แบบ
มันมันไม่แพงอ่ะ
ก็แบบของเธอมันเปลืองงบไง
เธอสองคนฉันว่าถ้าอันนี้มันหรูเกินไปหรือว่าอันนี้มันเรียบเกินไปฉันว่าเอาแบบนี้ดีไหมเอาไม่ต้องหรูมากแล้วก็ทำตามที่งบเรามีแค่นั้นก็พอแล้ว
ไม่เอาฉันจะเอาแบบของฉัน
ไม่เอา ฉันจะเอาแบบของฉัน
หลังจากที่วาย แพท ฟ้า ถกเถียงกันเรื่องของการจัดงานกีฬาสี จนเริ่มจะผิดใจกัน และเริ่มถกเถียงกันอย่างรุนแรง มีเอิญเท่านั้นที่เข้าใจคนและเป็นกลาง แต่ในส่วนตัวของเอิญนั้นยังคิดในใจได้ว่า
ฉันปวดหัวกับเพื่อนจริงๆ มีหวังงานกีฬาสีปีนี้พังแน่แน่
เอิญก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีครูอยู่ เอิญเลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับครู
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณครูต้นค่ะ
อ้าวหนูเอิญ เกิดอะไรขึ้นดูท่าทางแล้ว ใจร้อนจัง ไม่มีเงินกินข้าวเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะครูพอดีเพื่อนอ่ะเขามีปัญหาเรื่องการจัดกีฬาสีค่ะเขาทะเลาะกันค่ะในห้องอะค่ะ
เรื่อง เรื่องกีฬาสีเหรอลูก ยังไงลูกเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ค่ะเขามีปัญหาเรื่องก่อนสแตนเชียร์เอยนะคะที่เขาตกลงกันไม่ได้ว่าจะออกแบบยังไงแล้วก็ไหนจะงบประมาณค่ะคุณครู
อื ม อย่างนั้นเองเหรอลูก ถ้าเป็นแบบนั้น เอิญไปบอกเพื่อนหน่อยนะ ว่าในคาบของวิชาแนะแนวให้พากันเข้าประชุมด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเอิญโทรคุยกับครูต้นแล้ว จากนั้นเอิญได้ไปบอกเพื่อนๆตามที่ครูต้นได้บอกมา
นี่เพื่อนๆว่าไง พรุ่งนี้อ่ะคุณครูนัดประชุมนะในคาบแนะแนว กี่โมงเหรอ ช่วงประมาณบ่ายโมงนะเธอ อ๋อได้ได้ได้
โอเคจ้า
จ้ะ
วันต่อมา ณ ช่วงบ่าย คาบชั่วโมงแนะแนว ครูต้นได้เดินเข้ามาเห็นนักเรียนกำลังนั่งรอครูต้นอยู่ แต่ผิดสังเกตที่ตรงที่ว่า เด็กนักเรียนนั้นค่อนข้างจะเงียบและไม่มีใครคุยกันเลย ครูต้นเลยสังเกตพฤติกรรมนักเรียนแต่ละคน และหาจังหวะดีๆในการสร้างบรรยากาศให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำไมถึงพากันเงียบๆจัง ปกตินะ พูดแข่งครูเหมือนกับอยู่ตลาดสดเลย แต่พอมาวันนี้เงียบจังลูก
ครูคะ
ครับ
ไม่มีอะไรค่ะ แค่หนูอยากเปลี่ยนบรรยากาศเฉย
อืม
ใช่ค่ะครู
ใช่ค่ะ
โอ้โห สีหน้าแต่ละคน
เอาน่ะเพื่อนฉันเซ็ง
อ่ะ นักเรียนหันมาหาครูก่อนนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มในการคำปรึกษา ครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งครูดูแล้วหน้าตาแต่ละคนนั้นเหมือนผิดใจกันมาเลยนะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ทายคนทายใจ คำชี้แจงมีอยู่ดังนี้นะครับ นักเรียน ให้นักเรียนทายใจเพื่อนมาอย่างละหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องที่เพื่อนนั้นชอบทำสิ่งใด หรือชอบชอบอะไรของต่างๆนานาของเพื่อนนะครับ โดยบทพูดนั้นไม่เกินหนึ่งนาทีนะ โอเค ครูจะสุ่มนะครับว่าใครจะเป็นคนเริ่ม ดังนั้นแล้วครูขอ หนูฟ้าก่อนเลยครับ
หนูเหรอคะคุณครู
ใช่ครับ
ค่ะหนูคิดว่าวายนะคะน่าจะชอบน้ำหอมของชาแนลนะคะเพราะว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่วายอ่ะฉีดน้ำหอม วายจะมีความมั่นใจในการเข้าหาเพื่อนมากขึ้นค่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอลูก
ใช่ค่ะ เพราะน้ำหอมเพิ่มความมั่นใจในการเข้าหาเพื่อนได้ดีค่ะ
อืมน้ำหอมอะไรล่ะลูก
น้ำหอมของชาแนลค่ะ
พอบอกครูได้ไหมครับ ชาแนลนะครับ อ่า ชาแนลนะครับวันนี้ แล้วหนูวายล่ะ
หนูคิดว่าแพทน่าจะชอบใส่สร้อยนะคะ เพราะว่าเห็นแพทใส่ตลอดเลยค่ะ
อ๋อ ใส่สร้อยเนาะ ครูก็คิดว่าอย่างนั้นนะ เหมือนหนูวายพูดนะว่าแพทนั้นใส่สร้อยนั้นสวยจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ หนูชอบใส่สร้อยมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แล้วหนูหนูแพทล่ะครับ หนูแพทจะเลือกทายใจใครครับ
หนูจะเลือกเอิญนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าเอิญน่าจะชอบดูซีรีส์เกาหลีบ่อย เพราะว่าเอิญเขามาเล่าให้หนูฟังทุกเรื่องทุกตอนนะคะคุณครู
อื ม ใช่ไหมจ้าหนูเอิญที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีน่ะ
ใช่ค่ะครูหนูชอบค่ะแถมช่วยในเรื่องของภาษาด้วยนะคะตอนนี้หนูสามารถพูดภาษาเกาหลีได้แล้วค่ะ
อืม อืมดีจังเลยงั้นมาสอนครูเนี่ยนะครูก็อยากไปประเทศเกาหลีมากตอนนี้อ่ะ
ค่ะครู
อืม แล้วหนูเอิญล่ะครับเอิญเลือกใครใคร
เขาเลือกฟ้าค่ะเพราะว่าฟ้าเขาชอบถ่ายรูปค่ะเพราะเวลาว่างๆเขาถ่ายรูปแล้วดูมีความสุขมากเลยค่ะ
โลลูก
ใช่ค่ะครูต้นเพราะว่าหนูสวยค่ะมันทำให้หนูมีความสุขมากเลยค่ะเวลาได้ไปถ่ายรูปค่ะ
อืม
เห็นไหมครับ ว่ากิจกรรมทายใจมันทำให้เห็นถึงการสังเกตและการเอาใจใส่ของเพื่อนแต่ละคน นักเรียนดูสิ ถ้าเพื่อนไม่รักเราจริงอ่ะเขาจะใส่ใจแบบนี้ไหมดังนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพื่อนก็จะอยู่ข้างเราเสมอนะลูกจำไว้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรม ทายใจเพื่อปรับความเข้าใจกันและกันแล้ว จากนั้นครูต้นจะเริ่มการเปิดประเด็นเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นของนักเรียน
จากที่ครูพานักเรียนทำกิจกรรมนะครับทำให้นักเรียนนั้นได้รู้ถึงจุดจุดที่นักเรียนชอบแต่ละคนนะครับนักเรียนอ่าครูคิดว่าตอนนี้ก็จะเริ่มการเปิดใจปรึกษา ของปัญหาที่เกิดขึ้นในของตัวเองณตอนนี้สิ่งที่นักเรียนควรรู้เมื่อนักเรียนพูดออกไปแล้วเกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆนานาทุกอย่างจะเป็นความลับนะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้นักเรียนคิดว่านักเรียนประสบเจอปัญหาที่ได้เจอมาไหมครับนักเรียน
เจอค่ะ
เจอค่ะ
โอเคเนาะงั้นลองเล่าให้ครูฟังหน่อยนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไร มันมาจากไหน ครูจะได้ให้นักเรียนนั้นพูดคุยกันทุกคนเนาะ
ค่ะ
โดยจะเริ่มที่หนูแพทก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ปัญหาของหนูนะคะก็คือหนูมีบทบาทในการจัดสแตนซึ่งหนูได้ออกแบบในการจัดสแตนมาให้เพื่อนดูแล้ว ว่าเพื่อนจะโอเคไหม รูปแบบของหนูมันเลิศหรูดูแพง จนทำให้เพื่อนเข้าใจผิดค่ะ
อืมจากที่ครูได้ฟังหนูแพทมานะครับ ครูก็เข้าใจถึงความรู้สึกของหนูแพทเนาะว่า เราน่ะเป็นทั้งแบบเฮด ในการจัดสแตนใช่ไหมลูกอืม อยากให้งานออกมาดี ดีเยี่ยม และเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนไม่ต้องคิดมากนะลูกไม่ต้องคิดมากนะลูกอืม แต่ก่อนที่จะหาวิธีการแก้ไขนั้นเราจะต้องไปฟังเพื่อนของแต่ละคนบอกปัญหาก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อืม ข้อต่อไปนะครับหนูฟ้าครับ
ค่ะ ของหนูก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกีฬาสีเหมือนกันค่ะคุณครู ของหนูนะคะ ได้รับหน้าที่ใน ส่วนงบประมาณนะคะ แล้วก็ส่วนดูแลนักกีฬาด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ของสแตนใช้งบประมาณไปมากเลยค่ะ แล้วในส่วนนักกีฬาก็เหลืองบน้อยมากค่ะ ไม่สามารถซื้ออุปกรณ์ พวกยา พวกยานวด แล้วก็เครื่องดื่ม มันไม่เพียงพอต่อนักกีฬาค่ะ ค่ะ
อันนี้ครูก็พอจะเข้าใจฟ้านะครับว่า ไม่มีพวกงบประมาณนี้มา support นี่ มันจะทำให้นักกีฬานั้นอ่าไม่สามารถทำเต็มที่เนาะอืมเพื่อนๆลองคิดตามนะครับอ่ะต่อไปนะครับวายหนูลองเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้ครูฟังหน่อยนะครับว่าปัญหาของหนูนั้นคืออะไร
ค่ะครูต้นจากที่หนูได้จดปัญหามานะคะ คือหนูอยู่ฝ่าย จัดสถานที่นะคะ มันก็จะมีปัญหา ซึ่งการจัดสถานที่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละฝ่ายของเพื่อนๆด้วยนะคะ ทีนี้มันก็บางครั้งมันก็มีผลกระทบ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันค่ะ โดยมันมีการเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆ จนหนู จนหนูอยู่ฝ่ายจัดสถานที่มันต้องเหนื่อยแล้วไม่อยากทำแล้วค่ะคุณครู
อ๋อ เป็นครูครูก็เหนื่อยที่จะต้องมาเปลี่ยนคอนเซปต์ไปมานะ มันรู้สึกว่าเหนื่อยและก็ท้อที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ งั้นหนูวายลองคิดถึงปัญหาที่เพื่อนสามคนเจอมาแล้วมาเปรียบเทียบกับปัญหาของตัวเองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะคุณครู
อ่ะคนสุดท้ายเอิญหนูลองเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้ครูฟังว่าปัญหาของหนูคืออะไรครับ
ค่ะครูต้นปัญหาของหนูนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดกีฬาสีเหมือนกับเพื่อนค่ะ แต่ว่าเพื่อนนะคะไม่เข้าใจกันค่ะ แล้วก็มีความทะเลาะกันค่ะในห้องค่ะ
ครูครูถือว่ามันเป็นปัญหาทางด้านสังคมสังคมหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาโดยความไม่เข้าใจกันเพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาไม่ได้มีแนวคิดเหมือนกันความคิดความรู้สึกมันแตกต่างไม่แปลกที่จะเกิดความไม่เข้าใจกันครูจะขอสรุปปัญหาได้ว่าอย่างนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความคิดแต่ละคนไม่ลงตัวของกันและกันเริ่มจากแพทนั้นมีปัญหาในเรื่องของพวกทางด้านของสแตนเชียร์ ในการจัดสแตนเชียร์ให้ดูสวยงามและเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนแต่พอนำเสนอแล้วเพื่อนคิดว่ามันไม่โอเคมันเปลืองงบประมาณเกินไปจนทำให้หนูนั้นต้องผิดใจกันกับเพื่อนส่วนฟ้ามีปัญหาในเรื่องของงบประมาณในการใช้จ่ายของงานกีฬาสี เพราะหนูนั้นได้ดูแลเรื่องของนักกีฬาเพื่อให้นักกีฬาได้เล่นได้เล่นอย่างเต็มที่ แต่พอทางด้านของสแตนมาดึงงบไปไปทำให้ไม่มีงบในการ support นักกีฬาอย่างเต็มที่นะครับ ส่วน Y ปัญหาของ Y นั้นคือ การจัดสถานที่และสวัสดิการต่างๆ ซึ่งการจัดสถานที่ต่างๆนั้นต้องขึ้นอยู่กับการออกแบบทางด้านของฝ่าย และบางครั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เพราะเปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆทำให้หนูวายนั้นต้องเหนื่อยและไม่อยากทำและปัญหาของเอิญคือเพื่อนไม่เข้าใจซึ่งกันและกันจนทำให้ผิดใจกันไม่มองหน้ากันและไม่คุยด้วยกันด้วยครูได้สรุปปัญหาออกมาได้ดังนี้นะครับ อ่ะ ดังนั้นแล้ว ครูจะพานักเรียนแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้สำรวจปัญหาที่พบเจอ จากนั้นครูจะให้นักเรียนได้ร่วมมือกันหาแนวทางการแก้ปัญหาไปพร้อมกัน จากการที่นักเรียนได้เล่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ครูก็จะพามาหาแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นไปพร้อมกัน โดยครูจะให้นักเรียนนั้นลองไปหาแนวทางการแก้ปัญหาดูของความไม่ลงตัวซึ่งกันและกันนะครับ และลองวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหาดูว่ามันมีแนวทางไหนในการแก้ปัญหาบ้าง ครูให้เวลา ยี่สิบ นาทีในการหาแนวทางนะครับ นักเรียนทุกคนครับ นักเรียนทุกคนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยนะครับ ส่วนครูเดี๋ยวครูขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นครูต้นก็เลยเดินออกจากห้อง เพื่อให้นักเรียนปรึกษาแนวทางการแก้ปัญหา หลังจากที่ครูต้นได้ปล่อยให้นักเรียนหาแนวทางการแก้ปัญหาอยู่นั้น ครูต้นได้สังเกตถึงพฤติกรรมของนักเรียนว่าเป็นยังไงบ้างในการหาวิธีการแก้ปัญหา และครูต้นได้ทำการสำรวจถึงพฤติกรรมของแต่ละช่วงที่นักเรียนกำลังดำเนินการต่อไปนี้ เพื่อให้มีความต่อเนื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน
มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยแกนี่นี่ เออเนี่ย อันนี้ ไปไป
เอาแบบนี้นะ ก็แก้แบบนี้
อ๋อ
แต่โจทย์
เกิดปัญหา เออเนาะ
ไปเขียนเลย
เป็นยังไงกันบ้างลูก เหลือเวลาอีกสองนาทีนะ เตรียมพร้อมในการนำเสนอแนวทางและวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหากันครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเค นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มในการนำเสนอนะครับ โดยคนแรกครูจะขอเลือกแพทมานำเสนอนะครับ แนวทางการแก้ปัญหาของความไม่ลงตัวซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะแนวทางการแก้ปัญหาความไม่ลงตัวของกันและกันนะคะ ของหนูก็คือปรับความคิดเห็นช่วยกันแชร์ ความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ ในการจัดสแตนให้ดูสวยเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนนะคะ
ถือว่าเป็นแนวทางการแก้ปัญหาได้ดีเลยนะ โดยปรับความคิดหรือแชร์ความคิดซึ่งกันและกัน และช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ให้เราและเพื่อนได้ดี นี่ก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์ก มีใครที่จะพอแนะนำแนวทางอีกเพิ่มเติม ที่เพื่อนได้พูดมาไหมครับ
หนูค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ หนูขอเพิ่มเติมจากแพทนะคะแนวทางการแก้ไขปัญหาของความไม่ลงตัวของหนูนะคะก็คือ การเรียบเรียงความคิด การแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุมมากกว่านี้นะคะ เนื่องจากก่อนที่จะปรับความเข้าใจหรือมีการแชร์ความคิดซึ่งกันและกันนะคะ เราต้องเรียบเรียงความคิดและแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุมเพื่อลดความขัดแย้งในการแก้ไขปัญหานะคะ
โอเคเหรอ ละเอียดเลยนะ
แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะคะ
เพิ่มเติม
ค่ะ จะทำให้มีการแก้ไขปัญหาออกมาสมบูรณ์แบบค่ะ
อืม ต่อไปก็เพิ่มเติม
ครับหนูฟ้า การเรียบเรียงความคิดและแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุม เป็นวิธีการแก้ปัญหาได้ที่ตรงจุดและลดความขัดแย้งได้ดี อือหือ มีใครที่จะแนะนำแนวทางเพิ่มเติมที่เพื่อนได้พูดไหมครับ
คุณครูคะหนูค่ะ หนูขอ เสริมจากของฟ้าและแพทนะคะ คือแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ของความไม่ลงตัวกันและ เอ่อ ความไม่เข้าใจกันนะคะ คือ ปรับความเข้าใจกันปรับความคิดและ แชร์ความคิดซึ่งกันและกันค่ะ โดยมีการเรียบเรียงให้ครอบคลุมค่ะ เพราะการจัดกีฬาสีนั้นทุกฝ่ายต้องมีบทบาทมีหน้าที่ต่างกัน และเราก็ต้องวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ครอบคลุมทุกอย่างให้ถูกต้อง ถึงจะสามารถปรับความคิดและ เอ่อเปลี่ยนแชร์ความคิดให้ไปในแนวทางเดียวกันได้ค่ะ คุณครู
อ่าครับหนูวาย การจัดงานกีฬาสีนั้นทุกฝ่ายต่างมีบทบาทและมีหน้าที่ต้องทำ เราต้องมีการวางแผนงานให้เรียบเรียงและควบคุมอย่างถูกต้อง ถึงจะสามารถปรับความคิดหรือแชร์ความคิดไปในทางเดียวกันได้ ถือว่าเป็น ความคิดที่ดีและน่าใช้ในการแก้ปัญหาอย่างมาก แล้ว หนูเอิญล่ะครับ มีแนวทางการแก้ไขปัญหาไหมครับ
ค่ะคุณครูต้นวิธีการแก้ปัญหาของหนูนะคะ ก็คือการปรับความคิดเห็นแชร์กันซึ่งกันและกันค่ะ จะทำให้การแก้ปัญหานะคะ เกิดความสมบูรณ์แบบแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ง่ายขึ้นค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้วิเคราะห์การแก้ปัญหาที่พบเจอ จากนั้นครูก็จะมาสรุปแนวทางการแก้ปัญหา และให้นักเรียนเลือกแนวทางการแก้ปัญหาให้เหมาะสมกับปัญหาที่นักเรียนเจอ เอาล่ะ เอาล่ะ หลังจากที่นักเรียนได้วิเคราะห์การแก้ไขปัญหาที่พบเจอกันไปแล้ว ครูจะขอสรุป อย่างเป็นทางการนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาของความไม่ลงตัวของกันและกัน คือการปรับความคิดและแชร์ความคิดซึ่งกันและกัน อ่ะ เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาได้ดีนะ โดยปรับความคิด หรือแชร์ความคิดซึ่งกันและกัน ช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ให้เราและเพื่อนได้ดี นี่ก็ถือว่าเป็น ทีมเวิร์ก โดยนำของอ่า แนวทางการแก้ปัญหาของแพทมาใช้นะครับ หรือ แนวทางการแก้ปัญหา ของความไม่ลงตัวซึ่งกันและกันของหนูฟ้าที่ได้พูดว่าการเรียบเรียงความคิดและการแก้ไขปัญหาให้ควบคุม เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด และลดความขัดแย้งได้ดี แต่ถ้าหากยังไม่ชัดเจนมากพอ ครูก็จะก็จะขอแนะนำไปทางของหนูวายเนาะ ซึ่งหนูวายได้พูดว่า ปรับความคิดและแชร์ความคิดซึ่งกันและกัน โดยมีการเรียบเรียงให้ควบคุม เนื่องจาก ต้องมีการวางแผนงานให้เรียบร้อย และควบคุมอย่างถูกต้อง ถึงจะสามารถปรับความคิดหรือแชร์ความคิดไปในทางทิศทางที่เหมือนกัน นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และน่าใช้ในการแก้ปัญหาได้มากที่สุด ณ ตอนนี้ครูว่า และสิ่งสุดท้ายที่หนูเอิญเพิ่มเติมหรือต่อยอดมาจากเพื่อน ก็คือสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และก็เป็นแนวทางเพื่อให้เพื่อนนั้นได้เป็นสิ่งที่ดี นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เพื่อนเรานั้นได้นำเสนอครูมา ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าแนวทางการแก้ปัญหาของเรานั้น ลองไปปรับใช้ดูนะครับ และให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยเด้อ ว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่อ่า นักเรียนครับ นักเรียนมีใครที่สงสัยในการ ให้คำปรึกษาในครั้งนี้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีงั้น อ้อ ครูลืมบอก หากเกิดข้อผิดพลาดตรงไหน ให้แจ้งมาที่กลุ่มประชุมของเรานะครับ ไม่ก็แจ้งมาที่ครูได้นะครับ ครูจะได้หาวิธีอื่น หรือ หาทางในการแก้ไขปัญหา ในรูปแบบอื่นต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว งั้นครูขอยุติให้คำปรึกษาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
บทสรุปส่งท้ายนะครับ การให้คำปรึกษาแบบกลุ่มนะครับ มีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นก่อตั้งกลุ่ม ในขั้นนี้สมาชิกที่เข้าร่วมกลุ่มนั้น ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง จริง อาจเป็นเพราะ ไม่ไว้วางใจในกลุ่ม ผู้ให้คำปรึกษานั้นจะต้องชี้แจงวัตถุประสงค์ของการให้คำปรึกษา และสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีให้เกิดขึ้นภายในกลุ่ม เหมือนกับเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับ โดยกิจกรรมนั้น กิจกรรมเกี่ยวกับทายใจนะครับ จะช่วยให้เพื่อนแต่ละคนนั้นได้รู้ใจซึ่งกันและกันและสร้างสัมพันธไมตรี ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ ขั้นที่สอง ขั้นการเปลี่ยนแปลงลักษณะของสมาชิก เป็นขั้นตอนต่อจากขั้นที่หนึ่ง กลุ่มนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการขึ้นบ้าง สมาชิกเริ่มจะรู้ใจกันหรือไว้วางใจกัน แต่ก็ยังมีความคิดกังวลและมีความตึงเครียด ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องพยายามชี้แจงให้สมาชิกกล้าอภิปรายปัญหาตัวอย่างอย่างเปิดเผย อย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ของแต่ละคนที่นำเสนอปัญหาในมุมมองของแต่ละคน ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการ ขั้นนี้ถือว่าเป็นสัมพันธภาพระหว่างสมาชิกในกลุ่มจะดีขึ้นมาก กล้าเปิดเผยตัวตน อภิปรายถึงปัญหาตามความเป็นจริง ร่วมกับแก้ปัญหาของสมาชิกทุกคนได้สำรวจตนเอง เข้าใจถึงปัญหา และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ครูนั้นปล่อยให้นักเรียนได้หาวิธีการแก้ไขปัญหา และขั้นสุดท้าย ขั้นที่สี่ ขั้นยุติการให้คำปรึกษา เมื่อสมาชิกเข้าใจถึงปัญหาอย่างแจ่มแจ้งแล้ว และรู้แนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม โดยนำไปปฏิบัติด้วยความพอใจ ไม่มีข้อข้องใจอะไรตกค้าง ก็จะถือว่าเป็นการยุติให้คำปรึกษาแบบกลุ่ม